สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องปองไป เอฟ ซี เสี่ยบอยสุขุสุคนนะครับเนาะ อ่า มาฮอดแล้วครับมาฮอดแล้ว ผมมาถึงห้วยไร่อารีนานะพี่น้องเนาะมาฮอดแล้ว นี่แหละครับ อืม มาไทยให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง โอ้ยฮอดแล้วครับฮอดแล้ว ไอ้นี่นะครับ บรรยากาศเพิ่นก็สิเป็นจังซี่นะครับแดดฮ้อนขนาดครับตอนนี้ นี่แหละครับ นี่แหละ ห้วยไร่อารีนาครับห่างจากบ้านผมมาอยู่ประมาณแปดกิโลครับ นี่ครับฮอดแล้ว โอ้ย กล้องสัตว์แจ๋วแววครับ อืม สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ นี่เลยบรรยากาศนะครับ อันนี้ อันนี้มาจากไอ้สว่างครับ มาจากสว่างครับ ทางนี้ก็สิเมื่อไปแล้วทางอำเภอวานอนครับถ้าไปทางนี้มาจากเมื่อทางอำเภอวานอนอ่ะเดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายพี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะหาปิดจังไดในช่วงใต้เราแป๊บหนึ่ง อ่า นี่ครับนี่ครับโอ้ยกาแฟเพิ่นแซ่บเลยนะครับผมดูอยู่นี่แซ่บแซ่บครับกาแฟเพิ่นครับ นี่ครับ โอ้มามาจาก นี่ลิงครับลิงลิงตะกี้มันเป็นรูปอย่างนั้นเป็นลิงครับปาด ลิงยักษ์ครับลิงยักษ์ลิงบ่หรืออุลังอุตังบ่เนี่ย <laughs> ลิงหรือยังครับนี่บ่ล่ะอ๋อ ตัวใหญ่เติ้งเพิ่งครับ สูงครับสูงสูงหลายเมตรอยู่ครับตัวนี้พูดอ่ะ เอ้ผมพามาเบิ่งป้ายเพิ่นตั้งนานนะครับเนาะ นี่ครับ ห้วยไร่อารีนาครับโอ้ตะกี้เตะบอลครับอยู่นี่โอ้ยคนหลายนะครับมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวแลนด์มาครับอืม พี่น้องเพิ่นเบิ่งพูด ปาดนี่ครับผมสิพาเยี่ยมพาชมเนาะ โอ้ยเพิ่นบานเขาแล้วบ่จังไดเขาเหลืองนี่ขึ้นมาสิงามเลยนะครับอยู่นี่ นะครับ นี่แหละครับก้องห้วยไร่ครับอยู่นี่ โอ้นะครับ นี่นะครับมาฮอดแล้วพาพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นมาเบิ่งก่อนตอนนี้ก็ แขกไปใครมาครับกลับมาซื้อแต่กาแฟกาแฟตะกี้คนเต็มเพิ่นมีการแสดงมีเห็นหยังครับอยู่บ่งนี้ครับพูดนะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นเงียบๆหรือจังได เพิ่นมันต้องมันยามฝนเนาะก็คือว่าล่ะเออ เพิ่นก็มีสวนสัตว์มีหยังไก่มีหยังมีหยังบ่อยู่ข้างหน้าบ่ มีหยังตัวนี้น้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งก่อน เออ อีหยังซั่นนี่ เด้อพาย่างมาเบิ่ง ป๊าด นี่แหละครับ กว้างครับอยู่นี่กว้าง นี่เด้ โอ้ เป็นจังไหนมาจังไหนเอาผมพาพี่น้องมาเบิ่งก่อน เป็นอีหยัง โอ้ขออย่าทายนะครับเด้อเอาขออย่าทายแน่ เป็นจังไหนข่อยทายเจ้านี่เด้อเจ้าอย่าเฮาอย่าหอนได้เจ้าเป็นอีหยังแบ้บ่อันนี้โอ้ยขออย่าทายเด้อขออย่าทายเอา แฮะกลับมาขออนุญาตทายเอ้ยที่ทายเพิ่นซุ่มสี่ซุ่มห้าก็บ่ได้นี่พุ่น โอ้ แม่ แม่ แม่ฮะดิ โอ้ โอ้ใหญ่ครับแบกครับเบิ่งดูไปเบิ่งคอกนะเพิ่นเลี้ยงอีหยัง เดี๋ยวพายางมาเบิ่งก่อน เพิ่นเลี้ยงอีหยังครับอยู่นี่ โอ้เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นกระต่ายบ่หรืออีหยังอยู่นี่ อุ้ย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  อีหยังอันนั้น อีหยังอันนั้น เบิ่งดูล่ะมันอีหยังอันนี้ โอ้นอนนอนเพิ่นนอนอยู่เพิ่นนอนอยู่ โอ้บ่กล้ากวนเพิ่นดอก เป็นจั่งใดโอ้ เต่าครับเต่า เต่ายักษ์ ผู้ดอ อ๋อเต่าครับเต่าโอ้ ระวังอันตรายห้ามเข้าใกล้สัตว์เพิ่นว่า คือบ่ตีงซะละอันนี้ สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายเด้อ เออถ่ายโลดเดี๋ยวถ่ายโดนหลาย เอ้า อิหยังอีกตัวหนึ่งผู้ดา อ๋อเต่าใหญ่ เจ้าสิเอาอยู่บ่เลขข้อยสิบอกเจ้านี่เลขมันสิออกวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งนี่เจ้าสิเอาอยู่บ่ว้ายมาบอกเลขกันพร้อมมัน <laughs> เอาไว้ซะก่อนครับผมบ่ผมบ่มักซื้อเลข เออเออเออเดี๋ยวผมไปถ่ายบ่งไม้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะ โอ้ นี่ครับ ถ่ายรูปครับโอ้ยงามครับปู เข้าไปทางในครับกว้างเด้อ เด้ครับ บรรยากาศก็จะมีอยู่ซ้ำนี่แหละครับ วันนี้ก็ทางออกเมื่อ เอาเดี๋ยวผมจะพาขับไปย่างเบิ่งถึงสนามฟุตบอลเนาะเป็นยังไงครับ พูดนะบรรยากาศครับโอ้ย นี่ครับบรรยากาศครับโอ้ก็จะมีประมาณนี้แหละครับผม นี่ครับ แต่ก่อนคนมาเที่ยวหลายครับอยู่นี่พุทธเตรียมรถสุ่มนะครับ ครับ ห้วยไร่อารีนาเนาะนี่ผมจะพายางเข้ามาเบิ่งทางนี้อีกจักรอบนึง นี่ครับ นี่ นี่ครับ บางย่างบางสูบางเศร้า ครับ อืม ของพันตีบอลตียางก็จะอยู่นี่แหละครับพุทธโอ้น้ำห่วงครับฝนตก เออนี่ครับบรรยากาศกะสิทางไงกะสิเป็นซ้ำๆนี่แหละครับอืมถ้าเป็นงามเกี่ยวเขาแล้วเทศกาลเกี่ยวเขาแล้วกะสิเพิ่นกะสิจัดงานคนเต็มอยู่นี่แหละครับ อ่านี่ครับ เกาะห้วยไร่อารีนานี่ทางเขาเพิ่นนะครับเนาะอันนี้ โอ้ นะครับ บรรยากาศโดยรวมก็จะมีประมาณนี้แหละครับ อืม นะครับ บรรยากาศโดยรวมก็จะมีอยู่ประมาณนี้ มีร้านค้าร้านขายร้านกับข้าวก็เต็มอยู่ในแหละครับ นี่ครับบรรยากาศเพิ่นตรงนี้แหละครับบางการแสดงเพิ่นที่เพิ่นถ่ายลง YouTube เพิ่นเนี่ยครับเพิ่นทำงานวงดนตรีก็สิอยู่บางนี้แหละครับ นี่ครับ บรรยากาศก็จะเป็นระบาวนี้แหละครับร้านค้าร้านหยังครับของเพิ่นก็สิอยู่นี่แหละครับ เพิ่นก็ยังขายก๋วยเตี๋ยวส้มตำครับ นี่ไก่ย่างส้มตำข้าวผัดไข่เจียวเนาะนี่ นี่ครับ นี่ครับก็จะมีคนมาเบิ่งมาเที่ยวอยู่นะครับ อ่า โอเคครับมาถึงตรงนี้ละ บรรยากาศเดือดยานยานดีละอ่ะคลิปนี้ก็ ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะอ่ะอันนี้คือผมมาถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งบรรยากาศนี่นะครับ ก้องห้วยไร่อารีนาเนาะ อ่าสุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องป้องไป เอฟ ซี เสี่ยบอยไปสุขุทุกคนนะครับเนาะถ้ามีบ่องใดคักบ่องใดม่วนเสี่ยบอยก็สิไปถ่าย ให้พี่น้องเบิ่งเนาะอีกครั้งนึงเนาะอ่าเป็นยังไงก็สุดท้ายนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้อง เอฟ ซี เสี่ยบอยสุขุทุกคนนะครับเนาะขอบคุณครับ